สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ CBR 150 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะฮะตัวที่เขาสร้างเสียงฮือฮาโดยการขับไปแบบล้านโลนะครับผม 400,000 กว่าโลในบ้านเรามีให้เห็นนะครับผมแล้วเคยเห็นเนี่ยในต่างประเทศนะฮะขับกันเป็นล้านกิโลนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นี่อึดถึกทนมากๆนะฮะ เรียกว่าเป็นรถที่แบบหนึ่งในแรดถึกของเราเลยนะครับ Honda CBR 150 นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นรถของใครไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะครับรถของอาจารย์หว่องนะครับผมอาจารย์หว่องสอนฟิสิกส์ที่รีวิว ปูนนะครับปูน <laughs> ไม่รู้เรียกตรงตัวได้หรือเปล่านะเพราะผมไม่ใช่ช่องสายนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะติดเหลืองติดอะไรหรือเปล่านะครับก็เลย พูดเลี่ยงๆไปแล้วกันนะครับผมใครที่เป็นแฟนของอาจารย์หว่องเนี่ยนะฮะก็จะเคยเห็นรถคันนี้ค่าหน้าค่าตากันอยู่นะครับผมรถคันนี้นะครับผมก็จะต้องบอกว่าตามที่อาจารย์ได้แจ้งเลยคือรถค่อนข้างโทรมนะครับผมก็คือตามการใช้งานแต่ผมมาดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้โทรมมากอย่างที่คิดนะฮะก็คือมันตามอายุมันจริงๆถังเนี่ยถังเดิมตั้งแต่มือหนึ่งนะคือมันจะมีริ้วมีรอยบ้างก็เป็นธรรมชาติของมันแต่เดี๋ยวเรามาขายกันแบบราคาถูกๆดีกว่ารถ 20,000 กว่าโลนะครับแต่อาจารย์เป็นมือที่3แล้วนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมทำให้มีเปลี่ยนปลอกแฮนด์ไปให้ถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้นะครับยางหน้าหลังมีเปลี่ยนใหม่มาแล้วเรียบร้อยเช็คเครื่องแล้วควันไม่ขาวเครื่องดีนะครับแต่รถเนี่ยเคยล้มแปะมานะครับผมมีล้มทั้งสองข้าง ถามอาจารย์หว่องแล้วอาจารย์ท่านบอกว่าวันนั้นท่านเอาปูนนะครับใส่กระเป๋าแพ็คเอาไว้แล้วมันหนักนะครับคือ กระบอกหนึ่งมันก็หลาย น้ำหนักเป็นกิโลแล้วนะฮะหลายกระบอกด้วยนะครับก็ทำให้รถเนี่ยขาตั้งไม่อยู่แล้วเซล้มลงนะครับก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีชุดสีที่มันไม่ได้แนบสนิทสวยงามมากนักนะครับมีกิ๊บรัดบ้างในบางจุดอันนี้คือรีวิวแบบทุกจุดเลยนะคือจะบอกว่าคันนี้เอามารีวิวแบบว่าขายขำๆราคาเราๆถ้าไม่ออกเดี๋ยวยังไงผมจับโยนทำซาเล้งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับใครที่รับได้เครื่องดีตัวนี้เครื่องดีแน่นอนนะครับไปลองขี่มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็อาจารย์หว่องก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับขับไปโรงเรียนหรืออะไรพวกนี้นะฮะอ่ะพอดีแกได้ CBR 300R ตัว300 โลของผมไปนะครับจากที่ร้านไปนะคันนี้ก็เลยไม่มีที่จอดนะครับก็แบ่งกันมานะฮะราคาถูกๆแน่นอนนะครับดิสเบรกนะยังใช้ได้เหลือๆนะครับผมนะเครื่องดีเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะฮะตรงนี้ก็ถือว่ายังสวยงามใช้ได้นะครับไปขัดๆแต่งๆหน่อยก็โอเคนะอ่ะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับรถถือว่าอยู่ในสภาพที่ 70-80% ขึ้นไปนะครับการสตาร์ทรถของคันนี้นะฮะจะต้องกำคลัตช์ด้วยนะครับอ่ะนี่นะฮะกำคลัตช์กดสตาร์ทปึ้มนะครับผมนี่ประมาณนี้ควันขาวมาดูกัน เนี่ยเครื่องมันยังแน่นอยู่นะ ผมว่าเสียงเครื่องอะแน่นเลย อ๋อพร้อมใช้งานนะเสียงเครื่องนะฮะโอเคนะครับผม ใช้ได้ระบบไฟไฟหน้าติดนะครับไฟสูงติดนะครับผมไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะ อ่ะ ปึ๊บนี่นะฮะด้านหลังเนี่ยมันโทรมแล้วผมเลยเปลี่ยนเป็น LED สวยงามแล้วก็เป็นตัวแต่งอันนี้น่ารักน่ารักเหมือนย่อมาจากตัว CB 150R นั่นแหละฮะมันน่ารักดีนะครับก็เลยเอามาใส่ให้เลยนะหลักๆประมาณนี้บนหน้าจอก็ยังครบอยู่เห็นไหมไฟสูงไฟต่ำนะครับผมใช้งานได้บิดมาปึ๊บปึ๊บพร้อมใช้งานนะครับโอเคปะคุยเรื่องราคาดีกว่าตัวนี้รองรับ E20 91 95 และโซฮอล์อัตราบริโภคน้ำมันจะอยู่ประมาณ40 โลลิตรนะครับผม150 cc นะอ่ะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับสนนราคาอยู่แค่ 25,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 25,900 รวมส่งให้ฟรีอีกนะกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับแต่คันนี้ขายถูกมากๆแล้วนะฮะจะไม่ได้มีประกันอะไรให้เป็นรถฝากขายด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเรารับทราบประวัติกันอยู่นะครับผม 25,900 รวมส่งให้ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานตรวจเช็ค 20 จุดให้เรียบร้อยนะครับตัวรถก็คือดูเรียบร้อยประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้สวยหรูกิฟอาจจะไม่ได้แน่นพร้อมนะครับเพราะว่ารถมันปี 2011 แล้วนะฮะมันก็เป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับผมใครที่หาอยู่ 20,000 กว่าบาทนะครับใช้งานได้ขับไปนู่นไปนี่ไปเซเว่นอะไรพวกนี้ขี่หล่อๆเท่ๆหรือเอาไปฝึกขับนะครับฝึกขับแล้วเบื่อแล้วอนาคตจะต่อพ่วงข้างอะไรพวกนี้ก็คุ้มก็ค่านะฮะเพราะว่าบล็อกเครื่องตัวนี้เนี่ยมันเหนียวมากเลยทีเดียวนะครับผมโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 นะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอน add ไลน์มาได้จะ turn จะขายรถเราให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมไปดูอีกคันกัน Malaguti Madison นะครับผมไม่ได้ร่ายมนต์แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่ามันคือชื่อรุ่นนี้จริงๆนะครับ Malaguti Madison 150 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกมาในช่วงที่PCX เนี่ยกำลังของขาดและราคาสูงมากๆนะครับ เรียกว่าตอนนั้นออกตัวมาได้ดีทีเดียวนะฮะแล้วสื่อต่างๆก็รุมกันรีวิวนะครับผมตัวนี้นะเรียกได้ว่าบางคนเนี่ยรอ PCX ไม่ไหวรอ NMAX ไม่ไหวก็มาออกตัวนี้กันเยอะพอสมควร ช่วงนั้นเนี่ยมีจัดคาราวานจัดวิ่งกันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นปี 2022 สีเขียวด้านสวยมากๆสภาพนี่ยืนหนึ่งต้องบอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆ เป็นรถฝากขายเช่นเดียวกันนะครับผมคันนี้วิ่งมาแค่1,000 โลเท่านั้นนะครับผมปี 2022 ด้วยนะแต่ราคาที่เราจะขายเนี่ยเรียกว่าหายไปครึ่งหนึ่งเลยดีกว่านะฮะเรียกได้ว่าปกติแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ารถแปลกๆแหวกแนวเนี่ยมันจะขาดทุนกันเยอะอยู่แล้วนะครับผมอัตราการแบบขาดทุนเนี่ยเวลาซื้อมือหนึ่งมาแล้วขายเนี่ยมันก็จะราคาตกกว่าพวกแบบ Honda Yamaha เป็นธรรมดานะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้ให้เทคโนโลยีอะไรกันมาบ้าง ผมจะรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะราคามันดีมากๆอยู่แล้วด้วยนะใครที่รับได้ก็จัดไปได้เลยพร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะฮะอันดับแรกให้กุญแจ keyless มานะครับอันนี้เป็นข้อดีนะฮะแต่ว่ามัน keyless แบบว่าสมมุติถ้าคุณจะสตาร์ทคุณต้องกดปลดล็อกทีหนึ่งแล้วคุณก็บิดเปิดนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลยดีกว่าจับท่อเสียให้ดูท่อมีมอกอันนี้ท่อเดิมโรงงานทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับดิสเบรกมีทั้งหน้าและหลังนะฮะเวลาสตาร์ทก็กำเบรก นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดชึ่งเลยนะครับผมพร้อมใช้งานมาดูควันขาวกัน นี่เครื่องแรงซะด้วยนะฮะ เครื่องแรงซะด้วยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมเป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็พิกัดเดียวกับ Aerox ผมมองแบบนั้นนะพิกัดเดียวกับ Aerox คือไซส์มันเล็กกว่า PCX นิดนึงนะครับแต่ว่าใหญ่กว่า Aerox นิดนึงนะครับแต่ให้แนวโน้ม 80% ไปค่อนไปทาง Aerox ก็แล้วกันนะครับแต่รูปทรงเนี่ยมันคล้ายละไม้คล้าย PCX พอสมควรเนาะหน้าปัดหน้าจอก็สไตล์เขาละฮะจะเป็นแบบคือเครือเดียวกับ GPX คิดว่านะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นผมคนเดียวนะดูแบบทรงประมาณนั้นนะครับผมมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินนะครับผมมีบอกแบตเตอรี่นะฮะมีบอกกิโล ODO นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมี Stop Start นะครับผม ปุ๊บนี่ตัดการทำงานนะฮะเรียกว่าเรียก Stop Start ไม่ถูกเรียก Switch Off Run ดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ใต้เบาะนะครับเปิดให้ดูใส่หมวกกันน็อกได้นะครับนี่ใส่หมวกกันน็อกได้แล้วก็มีเล่มพร้อมชุดโอนครบ book service อยู่ข้างในนะครับสิ่งที่น่ารำคาญอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็ไปทำแต่ผมยังไม่ทำให้นะคือเขาไปตัดลำโพงเลย <laughs> นะครับเพราะมันเดี๋ยวมันตื้อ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 ตลอดเวลานะครับบางคนก็จะรำคาญกันได้ไฟสูงไฟต่ำไฟพาสเดี๋ยวเรา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดปุ๊บ เปิดไฟผ่าหมากปั๊บไฟ hazard ติดไหมนี่ดูเลยครับติดครบไฟท้ายหล่อมากใครขับตามหลังมีต้องหลงนะครับผมหลงทางเลยนะฮะนี่นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับไฟ LED หมดแล้วด้วยนะฮะไฟพาร์ทก็มีไฟ stop นี่ไฟสูงไฟต่ำมีครบทั้งนั้นนะครับผม โอเค ปึ๊บแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของใครนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับผมแต่ว่าตื้นลึกหนาบางในบริษัทเบื้องลึกเนี่ยผมไม่สามารถการันตีได้นะครับผมไม่แบบว่าการันตีได้ว่าอิตาลีแท้ไหมนะฮะอันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับดิสเบรกนะครับ mark เดิมครบทุกจุดนะครับผมนี่ ครบทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็มีเบรก2 pot ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ อีกอันน่าจะเป็นเหมือนแบบ combine นะครับดิสเบรกหนาเตอะนะครับ แล้วก็นี่ฮะแทบไม่สะดุดเลย ยาง IRC IZS นุ่มหนึบแน่นอนนะครับ aerodynamic คันนี้ถือว่าดีนะ เวลาขี่แล้วเนี่ยลมมันแบบวืบไปเลยนะครับผมมันตัดลมดีแหวกลมดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยการออกแบบจริงๆอะผมชอบนะ คือ เอาไอ้กันดีดน่ะใส่มาให้เลยทำไทสั้นมาให้เลย แต่เป็นกันดีดที่แบบว่าติดป้ายทะเบียนตรงเนี้ยแล้วมันกันดีดได้จริงคุณผู้ชม เอาจริงๆว่าไอ้กันดีดบ้านเราอ่ะสมัยก่อนอ่ะที่มันเป็นก็สมัยนี้แหละที่มันเป็นธรรมดาทั่วๆไป หน้าฝนทีไรนะ มันบังไม่ค่อยจะอยู่ แต่กันดีดแบบนี้เอาอยู่นะ อันนี้คือข้อดีของเขาอวยก็อวยด่าก็ด่านะครับ อันนี้พูดกันตามตรงนะฮะอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ รุ่นนี้นะครับมือหนึ่งก็น่าจะตกอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคามือ 2 กันเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้เรียกว่าราคาเนี่ยแทบจะหารครึ่งเลยนะครับผมขายอยู่แค่เพียง 35,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ 35,900 บาท รถพันโลมี book service ครบนะครับรถปี 2022 นะฮะอันนี้ไม่มีประกันจากทาง WOLFPER Bike นะครับเป็นรถฝากขายนะ แต่มีประกันของ Malaguti Madison อยู่นะครับ book service มีอยู่นะฮะเอาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับผมรถสมบูรณ์พร้อมใช้งานไปลองสตาร์ทลองขี่มาแล้วเรียบร้อยนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับได้ยางดีๆนะครับได้รถแค่พันโลเท่านั้นนะฮะอ่ะโอเคนะครับผม 36,900 บาท ถูกกว่าเอ้ย35,900 บาท ถูกกว่า Aerox ตัวเก่าอีกด้วยซ้ำคุณผู้ชม แต่คุณได้ปี 2022 รถวิ่งพันโลกลับไป คุ้มค่าคุ้มราคากันไปนะครับผมนะ โอเค อันนี้บริการที่ 1 บริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย เท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้อีกนะครับผมพร้อมใช้งานกันไปนะครับผมจับจองกันได้เลยโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมหรือว่าใครอยากจะ turn รถ อยากจะขายรถได้ราคาสูงๆ สแกน QR code บนหน้าจอนี้มาได้เลย หรือ add ไลน์ @w635 มาได้นะครับ เรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น หน้างานไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะติดตามอย่าลืมไปติดตามใน Facebook นะครับ Facebook เราจะลงรูปให้ดูก่อนว่าถูกตาจะมีรถคันไหนเข้ามารีวิวบ้าง ถูกตาต้องใจคันไหน add ไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ